พามาชมที่สวนแปลงสวยอยู่ติดน้ำปิง ตำบลช่อแล อำเภอแม่แตง เชียงใหม่เจ้า ที่แปลงนี้จะมีเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานหกตารางวา เอกสารโฉนด หน้ากว้างติดน้ำปิงเกือบจะหกสิบเมตรเลยนะเจ้า ถนนในหมู่บ้านนะเจ้า เข้าไปที่ที่ดินประมาณหนึ่งร้อยเมตรเองนะเจ้า ที่ดิน จะมีไฟฟ้าประปาพร้อมเลย แล้วก็ถนนหน้าที่ดินเนี่ยจะยาวไปจนถึงแม่น้ำปิงเกือบๆจะหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเลยนะเจ้า เป็นโฉนดสี่เหลี่ยมสวย แล้วก็จะมีที่งอกอีกหนึ่งไร่กว่า รวมเป็นเกือบๆสามไร่นะเจ้า ตรงนี้จะเป็นท้ายที่ดินนะเจ้า ที่ดินจะห่างจากถนนสามศูนย์สามแปดไปเขื่อนแม่งัดประมาณหนึ่งกิโล ห่างจากกาดหลวงเมืองแกน โลตัสเซเว่น แหล่งชุมชนธนาคาร สองจุดสี่ กิโล ห่างเขื่อนแม่งัดแม่แตงเชียงใหม่ หก กิโล แล้วก็ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ สี่สิบสี่ กิโลนะเจ้า สามารถสร้างบ้านได้นะเจ้า ทำสวนเกษตรน้ำไฟพร้อม ตรงนี้จะเป็นแปลงข้างเคียงของเพื่อนบ้าน เปิ้นจะใช้ อาตากยาสูบนะเจ้า แล้วก็ที่ดินตรง นี้จะเป็นถนนเข้าเข้าไปไปจนถึงอ่าแม่น้ำปิง ตรงนี้จะเป็น ยาสูบที่เจ้าของเพิ่นปลูกตรงติดน้ำปิงไว้นะเจ้า เขาก็ครอบครองได้เลย ติดน้ำปิงยาวจะเกือบเกือบจะหกสิบเมตรเลยนะเจ้า ขายเหมาที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทนะคะนะเจ้าที่ก็จะเกือบเกือบจะสามไร่เลย สนใจก็ นัดชมที่ดินหรือทักแชทสอบถามรายละเอียดได้นะเจ้า ที่ดินแปลงสวยเป็นโฉนดติดแม่น้ำปิง แม่แตงเชียงใหม่นะเจ้า ขอบคุณรับชมคลิปนี้นะเจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า